กับความรัก กับความหวัง กับความฝันที่เคยสวยงาม หมดลงแล้ว ไม่เหลือ แล้ว ไม่มีแม้ อะไรสักอย่าง ทั้งชีวิต ที่ทุ่มเท ทั้งหมดใจ นี้ ที่เคยมอบไว้ใน มือเธอ แตกสลายหมดแล้วเธอไม่โทษเธอ เธอไม่โทษใคร ที่ต้องร้องไห้ ต้องบ้าบออย่างนี้ เธอไม่โทษเธอ ที่ปล่อยฉันไว้ ให้ใช้ชีวิตลำพัง ฉันโทษตัวเอง ที่วันนี้ ต้องเจ็บ ช้ำเพราะความไว้ใจ ทั้งชีวิ ที่ทุ่มเท ทั้งหมดใจ นี้ ที่เคยมอบไว้ ในมือเธอ แตกสลายหมดแล้วจะไม่โทษเธอ จะไม่โทษใคร ที่ต้องร้องไห้ ต้องบ้าบออย่างนี้ จะไม่โทษเธอ ที่ปล่อยฉันไว้ ให้ใช้ชีวิตลำพัง ฉันโทษตัวเอง ที่วันนี้ต้องเจ็บ ช้ำเพราะความไว้ใจ เพราะความไว้ใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะต้องต้อนรับนะฮะศิลปินนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
So-Me-Day นะครับจาก Duet Workpoint Entertainment นั่นเองนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับครับ
ครับผม เพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอะไรครับ
ครับเมื่อกี้ชื่อเพลงความไว้ใจครับ
ความไว้ใจ
เป็นเพลงหนึ่งที่ประกอบซีรีส์เกมริษยาครับ
เกมริษยา
อ๋อเกมวิทยาเป็นละครเป็นซี
อ๋
ทางช่องหนึ่ง
รีส์ของ Workpoint มันมาก
อ เป็นซิงเกิลแรก
ฮะ
ของวงเราเลยใช่ไหม
ครับเป็นซิงเกิลแรกของพวกเราครับกับทางดูเอดอทครับ
ครับ
นะฮะเป็นไงนี่อะคูสติกครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่อะคูสติกมันจะเป็นแนวไหนพี่
เป็น
มันก็จะเป็นบัลลาดร็อกนะครับ
บัลลาดล็อกนะฮะบัลลาดล็อกนะครับเอาล่ะจะเป็นอย่างไรเชิญนั่งคุยดีกว่านะ
อ๋อ มา เดี๋ยวไปพูดคุยทางนู้นดีกว่าครับ
ครับ
ฮะเชิญทั้งท่านเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับนะฮะเชิญทั้งหมดเลยครับ
ได้ครับมาครับ ครับ
มาเลยฮะ
นี
นี่เลยนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเอาไมค์ไปให้เลยนะครับนี่
่ นะฮะ
บริการถึงที่บริการทุกระดับประทับใจนะครับ
นะฮะ
จะเชิญนั่งเลยฮะตามอัธยาศัยนะครับ
ได้เลยฮะตรงไหนก็ได้ครับผม
ครับผม นะฮะแหมรายการเราสดๆนะฮะเราต้องพูดคุยกันเลยทีเดียวนะอ่ะ
เล่นอะคูสติก แบบนี้กับเพลงนี้ที่นี่เป็นที่แรกด้วย
มีใครติดไว้เลย
ใช่ครับ
นะฮะความรู้สึกเป็นยังไงพี่
ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าไม่แทบจะไม่ได้ซ้อมกันมา <laughs> ก็มาใส่กันแถวนี้แหละครับ
อ๋อเพราะว่าปกติก็ไม่ได้เล่นทำนองนี้ปกติจะเป็นวงเต็มอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องเรียกว่าทำความรู้จักกันนิดนึงก่อนนะครับเพราะอย่างที่เราได้บอกไปแล้วคุณผู้ชมว่า
อ๋อ ใช่
12 ปีในวงการเพลงนะฮะทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฝ่าฟันแล้วก็ต่อสู้มาจนวันนี้เนี่ยมีซิงเกิลนะครับรวบรวมตัวกันมาที่มาที่ไปอย่างไรฮะกับ So-Me-Day
คือจริงๆก็เหมือนกับว่าเรียนด้วยกันมาก่อนครับตั้งแต่ช่วงมปลายแล้วครับ
ครับ อืม
แล้วจริงๆสมาชิกก็แต่ก่อนก็จะไม่ใช่แบบ
อ๋
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ
ครับ
อ
ก็โตมาก็ต่างคนต่างแยกย้ายจนสุดท้ายเนี่ยก็มารวมตัวกันเป็นวงปัจจุบันนะครับ
อืม อืมมีใครอยู่กันมาก่อน
มาลงตัวตรงนี้ มีใครเริ่มต้นแบบบุกเบิกเลย
สามคนนี้เลยครับ
อ๋อสามคนนี้จะอยู่ด้วยกันมาเป็นบุกเบิกเลยใช่
ใช่ครับ ใช่
ให้แนะนำตัวก่อนได้ไหม
ไหมฮะ อ่ะได้
ได้
แนะนำตัวก่อนเลยพี่มา
ได้
ก็ผมลิฟครับเล่นกีตาร์ครับผม
ครับผม
ลิฟกีตาร์
เคียงมือกลองครับ
ครับผม
อ่า
ผมบีร้องนำครับ
ครับ
บีร้องนำฮะ
ผมเบียร์ครับเบสครับ
เบสนะฮะ
อ๋อ
อ่ำ synthesizer ครับผม
คือ
นั่นไงตึบเลยไงถูกครับทีนี้ตึบแล้ว
นี่ เป็นตำแหน่ง
ฮะ
คืออะไรนะ
synthesizer ครับ
เป็นยังไงครับ
เป็นไงฮะ
มันเป็น subset ของคีย์บอร์ดนะฮะ
อ๋
เป็น subset ของ
ฮะ
สับเซ
คีย์บอร์ด
อ่
อ
ครับนะฮะ
า
โอเค
มี subset ด้วยว่ะทีนี้น่าจะตึบแล้วเนี่ย
สับเซคืออะไร
สับเซตด้วยงงสับเซตอีก
งง subset อีกอ่ะ
เดี๋ยวขึ้น powerpoint ข้างหลังให้
มันเหมือนเซตในคณิตศาสตร์ป่ะวะ
ไม่
ใช่
ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะเหมือนคล้ายๆกันนั่นแหละ
นะฮะ12 ปีที่แน่นอนว่าทุกคนน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางดนตรีกันมาอยู่แล้วนะฮะ ฝ่าฟันเป็นไงบ้างเส้นทางกว่าจะมาถึงวันนี้
ก็เมื่อก่อนเราก็ทำเพลงกันเองครับ
อืม
ทำเพลงเองเล่นเองถ่าย MV เองปล่อยเพลงเองฟังกันเอง
ฟังกันเอง
ฟังเอง
ฮะ
ปั๊มยอดวิวเองแล้วมันเป็นยังไงพี่เอาตอนนั้นก่อนเป็นยังไงพอทำแล้ว
ปั๊มยอดวิวเข้าบ่อยๆ
ตอนนั้นเราก็ทำด้วยความสนุกสนานแหละครับ
feedback มันดีไหม
feedback ก็พอมีแฟนเพลงเพิ่มบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
ครับ
อืม
ก็มีเพิ่มมีกลุ่มคนที่ติดตามแนวเพลง
ด้วย วัยเด็กอะครับ
ใช่
ของเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำเป็นแนวเพลงลักษณะไหนอย่างไรมา
คือพื้นฐานของวงเรามันจะเป็นร็อกครับ
อืม
แต่ว่าด้วยความชอบที่แตกต่างกัน
ครับ
มันก็จะมีกลิ่นอายของดนตรีแนวอื่นๆมาผสมของแต่ละเพลงครับแล้วแต่ว่าเราอยากให้ทำให้มันเป็นแบบไหน
อืม อืม
เราเลยจำกัดความแนวดนตรีวงเราว่าเป็นวาไรตี้ร็อกละกัน
วาไรตี้ร็อก
อ๋อวาไรตี้ร็อกนะฮะ
เอ อ
เป็นอีกหนึ่งแนว
ใช
เก๋ๆอย่างนี้นะฮะ
่ พูดถึงเพลงนี้กันบ้างดีกว่าความไว้ใจ
ครับผม ความไว้ใจ
นะฮะเนื้อหาของเพลงนี้เป็นยังไง
อืม
เนื้อหาของเพลงนี้มันจะพูดถึง คนที่แบบว่ารักรักมากๆจนแบบว่าต่อให้เขาทำให้เราผิดหวังเจ็บช้ำขนาดไหนเราจะไม่โทษเขาเลยเราโทษความไว้ใจของตัวเอง
ครับ อืม เออนะฮะ
อ๋อก็คือรักแล้วเราไว้ใจมากไงใช่ไหมฮะไม่ว่าเขาจะ
เออ
ทำอะไรผิดเราก็เราก็ว่ากันไป
กลายเป็นว่าคนที่เรารักมักถูกเสมอ
เออ
ใช่
เออเลิศนี่นะฮะ
เออ
มิวสิกวิดีโอถ่ายกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะฮะเป็นไงกันบ้างอ่ะเล่นกันเองเลยใช่ไหม
รวยครับ
อืมในบรรยากาศนั้นรวยมาก
ใช่ครับ
รวยมากฮะ
หมายความว่ายังไงฮะ
มีแบงค์
สวมบทบาทเป็นอะไรกันครับ
คือมันจะเป็นเรื่องราวของนักปล้นครับ
อืม
สองคู่รักนักปล้น
อ๋อ อ๋
อืม
ครับและสุดท้ายเราก็จะโดนฝ่ายหญิงหักหลัง
อ อ้าว
อย่างเจ็บปวด
อ๋อ
เออ
นะครับ
นี่ไงนะครับก่อนที่อะไรนะอะไรนะ
จะได้น้องจอยไกอาได้น้องจอยไกอามาเล่นเป็น
อ๋อจอยไกอา
อ๋อจอยกับอาผมอ่านข่าวเขาไปนี่ตอนนั้นน่ะ
ใช่ครับ
อืม <laughs> ใช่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 แล้วยังมี
ฮะ
ใช่ไหม
ประเด็นอยู่
มีประเด็นอยู่
ที่รูปไปอยู่ตรงหน้าร้านซะงั้นน่ะไง
เออมีรูปไปอยู่ไง
นี่ไงนะฮะเพราะฉะนั้นพอมาถึง เพลง ความไว้ใจกับการร่วมงานกับ
อืม
ดูเอดอทนะฮะกับ
ครับ
Workpoint นี่เป็นยังไงบ้างครับเข้ามาที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะ
เริ่มต้นได้ยังไงนะ
ก็ เราได้รับข่าวจากรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ที่ทำงานอยู่ทาง
ครับ
Do A Dot ว่า
ฮะ
ทาง Workpoint เนี่ยมีค่าย Do A Dot นะ
อืม
เราก็เลยนำผลงานที่เราทำมาไปเสนอ
อืมอืม
แล้วก็ได้เข้าไปคุยกัน
อืม
ครับแล้วก็ได้ร่วมงานกัน
ได้ร่วมงานกันสำหรับเพลงนี้ทั้งหมดทั้ง5ท่านนี้ได้มีส่วนร่วมไหมกับความไว้ใจ
ความไว้ใจนี่จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่เราเลือกมาจากคลังเพลงของทาง Do A Dot ครับ
อืม
คือมีเพลงนี้อยู่แล้วจากทาง Do A Dot แล้วเราเลือกเพลงนี้มาทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบเพลงนี้
อืม อืม อ๋อ
น้องอยากให้ทำน้องบอกโดนมากเลยพี่
เออทำไม มันโดนอ่ะ
มันโดนมาก
ทำไมโดนอ่ะทำไมโดน
เขาบอกว่ามันใกล้เคียงชีวิตจริงครับ
เอ
เออเหรอ
ผม
อไหนเล่าสิ
โอ้มันก็ประมาณว่าเราไว้ใจคนคนหนึ่ง
อืม
เราโดนหักหลังอะไรประมาณนี้
ดูหักหลังด้วย
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้ใกล้ๆเคียงใกล้ๆเคียง
เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติเราเอามาทำเราก็มาใส่ดนตรีความเป็น So-Me-Day เข้าไปใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
ครับเพลงนี้คือพยายามทำให้มันง่ายที่สุดเท่าที่จะให้มันฟังง่ายๆครับเพราะเมื่อก่อนวัยเด็กเราคึกคะนองไงเราแบบว่าเฮ้ยแบบนี้มันต้องแบบ
เออ เออ เออต้องใส่เข้าไปนะ
มีอะไรใส่แหลกเลยครับ
มีอะไรยัดเข้าไปยัดเข้าไป
พอถ้าพูดถึงร้องต้องบอกโอ้โหต้องโอ้โหประโหมประโหม
ใส่เข้าไปเลยยิ่งช่วงโซโล่นี่ต้องใส่นะมีของดีเลยใส่ไปหมดเลยอย่างนี้
ประโหมแปลว่าอะไรวะ
ใช่
เต็มครับจัดเต็ม
กองตีจนไม้หักอ่ะ
หักจริงครับ
หักจริง
กองแตกเลยครับ
เออ
เหมือนโตแล้วคิดได้ครับ เพราะว่าไม่จริงๆว่าคือเพลงฟังตอนแรกคือว่าเพลงเขามาหล่ออยู่แล้ว
อืม
เราไม่ควรที่จะไปเหมือนกับไปเติม
อะไร
เราไม่อยาก
หน้าเขา
เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ทำร้ายอ่ะ
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าเพลงเขามาดีอยู่แล้วค่อนข้างมาดี
เออเออ
ก็คือกลายไปว่าเราต้องลดดีกรีเราลงแทนเพื่อให้เหมือนกับว่าร้องคือต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นร้องยากมากครับ
ครับ อืม
ครับ
เพราะว่าเขาสื่ออารมณ์ออกมาให้เหมือนกับว่ามันต้องเศร้าอะครับ
อืม
ดนตรีมันก็ต้องเหมือนกับว่าต้องน้อยๆเพื่อที่จะโชว์เมโลดี้ร้องให้มันเต็มที่
อื
มากกว่า
มนี่ไงนะฮะแล้วเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ที่ฟังเป็นอะคูสติกน้องวีเสียงดนตรีนะนี่พี่ชื่นชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
อ่า ใช่ ผมเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่คุ้นหน้าคุ้นตาผมมากๆเลยแล้วผมรู้สึก
ใช่สมัย
จะเห็น
ผูกพันกับมัน
เขาเรียกว่าวงโยธวาทิต
ว่าอยู่
ใช่
อย่างนี้
ฮะ
วงดุริยางค์โรงเรียนผมเรียกวงดุริยางค์จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้แล้วจะมีสายยาง
แสดงว่าฉันแก่กว่ามันเรียกวงโยธวาทิต
จะมีสายยางต่อออกมายาว
เออมีสายยาง
ใช่จริงๆจะมีสายยางต่อไปครับ
ๆอุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่า
อ่าเมโลเดียนครับผม
เมโลเดียนใช่ไหมฮะ
เมโลเดียนหลายคนคิดถึงนะฮะ
ฮะ ครับ
เราใช้ในกับ
จริงๆแล้วอันเนี้ยเพิ่งรื้อเจอในตู้เสื้อผ้าครับ
อ่าฮะ
ฮะแม่ซื้อให้ฮะ
เฮ้ย เออ
พอดีสายยาง แม่เอาไปต่อรถน้ำแล้วครับก็เลยเอามาแค่นี้
สายยาง ก็เลยเอาเป่าอีกซะตรงนี้ซะ
เออ
ก็คือมาพอมาเป็นอะคูสติกก็ใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยดูเศร้าเข้าไปอีกอ่ะ
ได้ไปอีกอารมณ์หนึ่งนะ เออมี moment ของความรู้สึกว่าความน่ารักอะหมายถึงว่า
อืม อืม
ความน่ารักของเมโลดี้อะอยู่ในนั้นความรักของเสียงของตัวเนี้ยมันอยู่ในเพลงด้วยไง
มันทำให้ดูเศร้าเข้าไปอีกไงใช่ไหมกับเพลงนี้ไงนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งวงดนตรีที่เขาเรียกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองกว่าจะได้แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวนี้ผ่านมาเยอะ
เออ ใช่ แล้วก็ต้องผ่านเวทีการประกวดมามากมายด้วยใช่ไหมครับ
ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะพอสมควรใช่ไหม
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างฮะ
สมัยก่อนก็ถือว่ามีเวทีไหนก็ประกวดเวทีนั้นครับ
ลุยหมดเลยอะฮะ
จริงเหรอ ไปหมดเลยเหรอ
ลุยลุยด่าเลยพี่
ไปถึงลึกลึกที่สุดลึกที่สุดไปได้แค่
เออ
ก็
ไหนไปได้ขนาดไหน
ล่าสุดที่เป็นวงนี้ก็มีช้าง Music Contest
เป็นยังไง
ซีซั่นที่
อ๋อ
บ้าง
แล้วก็เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ได้ที่สอง
อืม
ใช่ครับ
ใช่
ครับผม
ที่หนึ่งคือ
บูมบูม
ไม่ธรรมดา
EDM
นะฮะเขามาคุยกับเราแล้วเรียบร้อยนะ
นะฮะ โอ้คนละแนวเลยเนาะ
เออ
เออ
นะฮะอันนี้ที่2 ก็ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครั่บนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าใครอยากจะเห็นเต็มวงนะฮะนี่น่าจะมันเนาะ
ครับ ใช เออเออแล้ว
เพราะเราเห็นแบบเรายังเป็นอะคูสติกอยู่เลยอะเราอยากรู้ว่าวงเต็มๆนี่คงแบบว่า
ใช่ใช่ อันนี้คือซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลสองเป็นไงครับ
ซิงเกิลสองยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เราขอทำเพลงนี้ให้ดีที่สุดก่อน
อ๋อเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นช่วยดาวน์โหลดด้วย
ใช่ตอนนี้ต้องติดตาม
ฮะ
ใช
นะฮะกั่บเพลงความไว้ใจก่อนเลยนะฮะติดตามได้ยังไงช่องทางไหนบ้างครับ
ครับผม อืม ครับ
ก็ตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วครับ ที่ดอกจัน 499216 ครับ อย่าลืมโทรออกนะครับ
นะฮะ
ไอจูนก็มาแล้วไอจูน
และอีกช่องทางหนึ่งคือใช่
ไอตูนมาแล้ว
มาแล้วครับ
จูโชว์มา
นะฮะ
iTunes
แล้ว
มาเมื่อเช้าเลย
Store search ได้เลย
เอาเหรอ
เมื่อเช้าจริงเหรอเมื่อเช้านี้เองเหรอ
ครับ
เมื่อเช้าเลยครับ
โอ้สดๆร้อนๆนะฮะ
มาสดๆเลยครับ
สดสดร้อนๆครับสดสดร้อน
นะฮะอ่ะ iTunes ก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เข้าไปดูมิวสิกวิดีโอนะฮะใน
ครับ
YouTube นะฮะก็ไปเขาเรียกว่าเพิ่มยอดวิวนะฮะไปดูฝีมือแล้วก็เขาเรียกว่าสิ่งที่แนวดนตรีได้ใส่เข้าไปนะฮะจาก
ใช่
So-Me-Day นั่นเองนะฮะ
ครับคร่าวๆ feedback กับเพลงนี้ทั้งมิวสิกวิดีโอด้วยทั้งเนื้อหาเพลงด้วยหลายๆคนบอกเราว่ายังไงบ้างพี่
อืม เป็นไงบ้าง
ก็ MV เราเพิ่งปล่อยไปเมื่อประมาณเมื่อวานเองใช่ไหม
อืม
ๆเมื่อวันตอนเย็น
เมื่อวานตอนเย็นครับ
เมื่อวันตอนเย็นนี่เอง
อืม
ใช่
แต่ว่าจะมีตัว teaser ที่เป็นเหมือนโปรโมทกับ
ปล่อยก่อน
อืม
ละครด้วย
ครับ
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 feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็ รู้สึก feedback ค่อนข้างดีสำหรับพวกเราครับ
ดีครับ
เพราะว่าก็
ดีใจ
เป็นแสนแสนกว่าแล้วนะ
แต่ก่อนแล้ว
โอ้
150,000อะไรประมาณนี้ครับ
โห
ไม่ธรรมดาอยู่นะฮะถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะครับ
ไม่น้อยนะพี่ แล้วยิ่งมิวสิกวิดีโอผมว่าน่าสนใจด้วย
อืม
มีเรื่องมีราวอะไรอย่างนี้คนไป
ใช่เป็นเรื่องเป็นราวไง
มีเรื่องมีราว
ติดตามแน่นอน
ใช่ใช้
มีเรื่องมีราวฟังไม่
โอ้
เทคนิค slow
ค่อย
พูดละครึ่ง
ของกล้องด้วย
อะยังไงถ้าเกิดว่าสมมติอยากจะดูมิวสิกวิดีโอต้อง search ว่า
ก็ไป subscribe ที่ doit.official ได้เลยครับ www.youtube.com/doit.official ครับ
ใช้ก่อน ครับผมก็จะมีเพลงให้เลือกอยู่ดูอยู่ในวิดีโอ
นะฮะ
ครับ
ใช่แล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็เขาเรียกว่าสนับสนุนนะกับวงดนตรีที่เขาเรียกว่าฝีมือเนี่ยใช้พยายามลับคมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนวันนี้เนี่ยเข้าตาผู้ใหญ่แล้วก็เรียกได้ว่าทำซิงเกิลออกมามีมิวสิกวิดีโอออกมานะฮะแต่ว่าคือพวกเขาก็ไม่ใช่คนใหม่อยู่แล้วนะครับนะฮะก็อยู่ในวงการดนตรีมา
ครับ ครับ อ่า
12 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะฮะกับ So-Me-Day นั่นเองนะครับนะฮะกว่าจะได้จนถึงวันนี้นะฮะกับความไว้ใจ
อ่า ครับผม
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับซิงเกิลนี้ก่อนนะฮะร่วมกันนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหดูแล้วโหลดเลอะเทอะเลื่อยเปื่อยปลอมบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนที่เราทำกันบ่อยๆอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ไม่ได้นะฮะ
อ่า
ของเขาทำขึ้นมาเขาก็มีค่าใช้จ่ายนะฮะศิลปิน่เองเขาก็จะแบบว่าใส่สมองใส่กำลังเข้าไปอย่างเต็มที่นั่นเอง
ครับ ใช มีกำลังใจจะทำงานผลงานดีๆให้เราได้บริโภคกันต่อไปนะครับ
ถูกต้องนะฮะ ใกล้ๆวันนี้มีอะไรนะครับ
เปล่าครับ <laughs> เห็นบริโภคผมก็ทำท่าทางประกอบ
ขอบคุณมาก
ใกล้ๆเลิศช่วยกันนิดนึงเนี่ยใกล้ๆวันนี้มีโชว์มีอะไรจะไปที่ไหนอะไรยังไงไหมฮะเผื่อมี
ใช่เพื่อแฟนๆรายการได้ติดตาม
มีคิวไหมยังฮะ
มีไหมฮะ
ช่วงนี้ก็มีคิวโปรโมทแหละครับตาม
ครับผม
รายการต่างๆ
ต่างๆอย่าง
ใช่
ผมก็ยังไม่ค่อย
นี้นะฮะ
ทราบดีว่า
เออ
รายการอะไรบ้างแต่ก็ช่วงนี้ก็คงจะเดินสายโปรโมทอยู่ครับ
ฮะ
เราจะคอยอัปเดตใน Facebook ของเรา
เออติดตามใน Facebook เลยนะครับนะฮะ
ต้องไปติดตาม Facebook นี่ต้องติดตามที่ไหนครับ
facebook.com/someday.y ครับ
someday.y
เออ
นะฮะลอง search ดูก็ได้น่าจะขึ้นอยู่เหมือนกัน
<laughs> ขึ้นอยู่ครับ
ครับ
จริงๆเรามีเว็บนะฮะ
เรามี
เอามีเว็บ
มีเว็บไซต์
เว็บด้วย
ด้วย
ด้วยเว็บแฟนเพจ
so-me-day.com ครับผม
www.so-me-day นะฮะ
ใช่
ครับ
So-Me-Day เต็มๆเลยนะฮะ
นะฮะ .com นั่นเองนะฮะเข้าไปดูข้อมูลดูคิวตารางต่างๆได้นะแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันคุณผู้ชมอีกหนึ่งวงน้องใหม่นะที่มีคุณภาพในทางฝีมือของดนตรี
ใช่ ครับ
นะฮะกับ So-Me-Day นะครับกว่าจะถึงวันนี้นะฮะเรียกได้ว่าล้มลุกคลุกคลานกันมานะฮะแล้วก็วันนี้เองเนี่ยก็ถือว่ามาอีกหนึ่งขั้นแล้วแหละนะฮะที่มีซิงเกิลมีมิวสิกวิดีโอทุกๆอย่างครบถ้วนกระบวนความนะฮะมีสังกัดอยากให้ทุกคนฝากถึง
ครับ
อัลบั้มนี้ซิงเกิลนี้รวมไปถึงให้กำลังใจอีกหลายๆคนที่ยัง
ครับผม มีความฝันแล้วก็กำลังตอนนี้กำลังต่อสู้อ่ะใช่
ต่อสู้และมีความฝันต่อไป นะฮะเอาทางไหนดีฮะ
ครับผม
ครับก็ยังไงก็ฝากผลงานเพลงความไว้ใจครับเป็นเพลงช้าที่สุด ที่เราเคยทำมาเลยก็ว่าได้ครับเราก็ตั้งใจทำกันมากๆหวังว่าทุกๆคนคงจะชอบเพลงของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็สำหรับฝากสำหรับน้องๆนักดนตรีนะ
อ่า
ถ้าเรามีความฝันใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องนอนก่อน
ถูกไม่งั้นเราไม่ฝัน
ถูกต้อง
ใช่
ใช่
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ใช่พอตื่นมานะหูย
อุ้ยเต็มเรื่องอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็
อ๋อ โอเค
เล่นดนตรีแหละครับเล่นดนตรีต่อไปยังไงก็ ให้ความสุขแก่เราแล้วกันให้ความสุขแก่คนอื่น อย่างน้อยก็ได้
เนาะ ความสุขกับตัวเราเองอย่างเงี้ยเนาะ
ตัวเราเอง ครับ
ในทำในสิ่งที่เราชอบเรารักนี่แหละนะฮะวันหนึ่ง
ครับ
สิ่งที่เราฝันเอาไว้หรือว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จมันก็จะกลับมานะฮะมีท่านอื่นเสริมอะไรไหมฮะ
ครับ
อะไรไหมครับ ช่วย
ก็
ฝากแฟนๆแฟนเพลงไหมพี่แฟนเพลง
กัน นะฮะ
แฟนเพลงเอาเลยครับ
ฝาก MV
แฟนเพลง
พี่เดฟฝากแฟนเพลงครับ
เอาเลยฮะ ครับผม
ฝากแฟนเพลง
กลุ่ม
ก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆครับผม
อืม
เลิศที่สุดตรงนี้แหละ
ใช่
ใช่ครับ
นะฮะ
<laughs>
ดาวน์โหลดเยอะๆนะครับกลุ่มที่เป็นแฟนอยู่แล้วนะฮะก็ตามมานะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดด้วยเพิ่มเติมนะครับนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวซิงเกิล2อีกนาน
ครับ เออ
ซิงเกิลแรกก่อน
ช่วงมากเกินไป
ฮะ
ต้องดาวน์โหลดกันเยอะๆเดี๋ยวมันจะทิ้งช่วงมากเกินูไป
ถ กนี่ไงนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับดีๆแบบนี้อีกหนึ่งวงนะฮะกับ So-Me-Day นะฮะที่เราอยากจะฝากคุณผู้ชมเอาไว้นะครับกับแนวทางดนตรีกว่า
ครับ
12 ปีที่อยู่ในวงการบันเทิงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ยังไงขอบคุณ So-Me-Day ด้วยแล้วกันนะฮะสามารถดาวน์โหลดได้อย่างที่ช่องทางที่ขึ้นไปที่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทั้ง
ครับผม
5 ท่านนะฮะให้เกียรติกับรายการของเราขอบคุณ So-Me-Day นะฮะขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
นะฮะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมรายการนะครับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อพิธีกรจากคามิมูระด้วยครับ
ใช่แล้วนะฮะกลับมาเจอกันได้ใหม่นะทุกๆเที่ยงวันจนถึงบ่ายโมงนะทาง AMARINTV HD ช่องหมายเลข 34 นะครับรวมถึงในช่วงภาคค่ำ 20:15 เป็นต้นไปนะครับวันนี้ผมก๊อปปี้แล้วก็น้องวีลาคุณผู้ชมไปก่อนรวมถึง So-Me-Day ด้วยนะครับนะฮะเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะไม่โทษเธอ ที่ปล่อยฉันไว้ ให้ใช้ชีวิตลำพั ฉันโทษตัวเอง ที่วันนี้ต้องเจ็บ ช้ำเพราะความไว้ใจ